สวัสดีครับโอเคนะครับก็สวัสดีทุกคนเนาะอ่าอยู่กับผมนะครับจิบนช่อง Jee Channel กันอีกแล้วนะครับคลิปนี้ผมก็อ่ามีกล่องนะครับมีกล่องต้นไม้สดนะครับมาแกะกล่องกันอีกแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นต้นไม้สดนะครับอ่าเป็นบอนสีไก่ราชาวดีนะครับสั่งซื้อจากออนไลน์นะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็มาแกะ บอนสีไก่ราชาวดีนะครับอ่าเนาะ ซื้อจาก Shopee นะครับอ่ะมาดูแพ็กเกจกล่องนะครับ อ่าเนาะอ่าเป็นกล่องโตนะครับกล่องใหญ่เลยทีเดียวนะครับส่งโดยเคอรี่ครับผมโอเคนะครับอ่าเนาะ อ่ะด้านนี้คือด้านล่างนะครับ อ่ากระถางอยู่ด้านนี้เนาะอ่าด้านบนก็คืออ่า ทางร้านนะครับเจาะรูนะครับมาแบบนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาแกะดู บอนสีไก่ราชาวดีกันนะครับเป็นยังไงนะครับมาดูนะครับมาแกะดูพร้อมๆกันครับผม อ่านะครับสำหรับการห่อหุ้มของแต่ละร้านนะครับ อ่าที่เคยสั่งต้นไม้มาเนาะก็อาจจะแตกต่างกันไปนะครับ อ่านะครับบางร้านก็กล่องเล็กนะครับกล่องใหญ่ บ้างนะครับบางร้านก็กล่องเล็กบางร้านก็กล่องใหญ่เนาะแล้วแต่ขนาดต้นไม้นะครับ โอเคครับมาดูพร้อมกันครับวิธีการห่อของร้านนี้นะครับเขาห่อยังไงเนาะ อ่านี่ครับ โอเค นะครับออกมาแล้วเนาะ อันนี้ก็มาให้ดูบอนสีนะครับ ที่สั่งมาพร้อมกับมาดูวิธีการห่อหุ้มกันด้วยนะครับ อ่าร้านนี้เนาะ โอเคนะครับ อ่าติดมาแบบนี้เนาะ อ่าระวังด้วยนะครับตอนแกะนะครับเห็นไหมครับบอกแล้วแต่ละร้านห่อไม่เหมือนกันเนาะ แล้วแต่เทคนิคของแต่ละร้านนะครับโอเคนะครับด้านข้างก็จะ อ่าใส่นะครับกระดาษหนังสือพิมพ์มาเนาะ กันสะเทือนนะครับ กันต้นไม้เคลื่อนไหวเนาะ อ่านะครับต้นไม้ห่อหุ้มมาแบบนี้เนาะอ่า บรรจุในกล่องสี่เหลี่ยมแล้วก็ อ่าหุ้มด้วย กระดาษลังนะครับ แบบนี้เลยครับไก่ราชาวดีเนาะ ไก่ราชาวดี กระถางหกนิ้วหรือห้านิ้วไม่แน่ใจนะครับ อ่านะครับให้ดูวิธีการห่อไปด้วยนะครับ นี่ครับ อ่าตอนแกะนะครับเราก็ต้องระวังนะครับอ่าร้านนี้นะครับ อ่าใส่กระถางมาด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นกระถางห้านิ้วหรือสี่นิ้วนะครับ ไม่น่าจะใช่หกนิ้วเนาะ อ่านะครับร้านนี้ก็ อ่าด้านบนกระถางนะครับ ใช้กระดาษหนังสือพิมพ์นะครับ กันดินกันดินหลุดนะครับกันดินหลุดจากกระถางเนาะ อ่านะครับ ประมาณนี้ แล้วก็มีถุงพลาสติกเนาะ นี่ครับ อ่าแกะออกมาแล้วนะครับไก่ราชาวดีนะครับ โอเคครับ กระถาง น่าจะเป็นกระถางห้านิ้วนะครับ อ่าเนาะมีถุงพลาสติกรองนะครับ โอเค อ่านะครับในที่สุดก็แกะ กล่องบอนสีไก่ราชาวดีนะครับออกมาแล้วเนาะ อ่าประมาณนี้นะครับ ร้านนี้ก็ต้นโตนะครับพอสมควรเนาะ ได้มาสองใบนะครับพร้อมกับหนึ่งหลอดเนาะ โอเคครับผม อ่านะครับหลักๆก็คือ อ่ามาให้ดูบอนสีที่สั่งจากออนไลน์นะครับ Shopee เนาะ เอาว่าเขาห่อหุ้มมายังไงนะครับและก็มาถึงมือก็เวลาแกะเนาะ มันออกมาสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหนนะครับก็ตามที่เห็นเลยนะครับสำหรับวิธีการห่อหุ้มนะครับใครที่เข้ามาดูก็สามารถที่จะ เอาไปใช้ได้นะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับมือใหม่ก็ เอาไปประยุกต์ใช้ดูนะครับส่วนผมก็ ขายต้นไม้ออนไลน์อยู่ด้วยนะครับซึ่งการห่อหุ้มของผมก็ คล้ายๆกันนะครับก็หรือว่าเหมือนกันก็ได้นะครับแต่ว่าการห่ออาจจะแตกต่างกันเนาะ โอเคนะครับคลิปนี้นะครับหากใครเข้ามาชมนะครับคิดว่าดีมีประโยชน์นะครับหากถูกใจก็ช่วยกัน กดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปกันด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ ไก่ราชาวดี โอเคครับขอบคุณครับ